ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าว่าว่า
ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่โหลดอ่ะ ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเคโอเคได้อีกคนนะ
ฮัลโหล
อ๋อโอเคมีแผนอะไรไหมหรือไม่มี เอาละแดงต่อละ
ไม่มีอะไรเลย
ว่างเปล่าอันนี้อันนี้มันเหมือนไฮวิเซลปะ
คล้ายคล้ายคล้าย
คล้ายๆเหรอ
ฮะ
ๆอ่ะ
อ้าว
เออ
หลุดเหรอ
เอามันบอกว่าใช้ minimap ทั้งที่ไม่ได้ใช้
อ้าว เข้าใหม่ได้ปะ
ไม่เป็นไร เข้ามาไม่ได้หรอกเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
อ่ะ
มันไม่มี
ถ้าหลุด rejoin ได้นะ rejoin ได้ ไปไปไปคลิกตรงหุ่นอะแล้วก็กดแล้วก็กดคลิก
ดีดีลองนี่จอยหน่อย
to rejoin อะได้มัน rejoin ได้
อ๋อโอเค thank you นนท์ ดินดีลองดีรีจอยหน่อย
หุ่นตรงไหนวะ นี่ คิดตรงหุ่น หุ่นอันไหนก็ได้ใช่ปะ
อ่าฮะ ลองดูไม่รู้เหมือนกันอะยังไม่เคยลองรีจอยเลย
ซูรีจอย อะ
ดูก่อนได้เพชรเท่าไหร่ นี่ไงได้ละใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคสวย เกมมากลางละ เอ้ยสวนได้เกือบ ฝากฝากช่วยหน่อยช่วยหน่อย สวย โอเคกลับก่อนเลยกลับเลย
อ๋อ
เอ้ยมันล่อเท่าไหร่
อันเดียวสุดยอดสุดยอดจริง
เยี่ยม เก็บเก็บไว้ในกล่องธรรมดาให้หน่อย เผื่อช่วยได้
อุ๊ย
โหเตียงไหนอย่างนี้ไม่มีใครกล้าบุกแน่นอน ความปลอดภัยร้อยเปอร์ เราต้องไปดูสีเหลืองก่อน
ข้างๆเรามีสีเขียวนะ
เขียวเขียวเขียวไม่มีเขียวไม่มีเขียวตายแล้ว
ซึ่ง ใช่เราสามารถไปเก็บของตรงนั้นได้
เออลืมคิดไปเลย ถ้าถ้าเพจครบห้าฝากอัพเกาะให้หน่อยนะต้องการความอึด ได้
ครบละ
โอเคได้มารอบปะ
ได้สามอัน
โอเค เอ้ยบุกเลยดีเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ เฮ้ยแดงเขาเล่นเขาเล่นเป็นทีมกัน
ให้มันมืดจัง
เรียบร้อยแตก
แดงจัง
อ่าได้มาล่อเพิ่ม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อน ขอเล่นแบบไม่รีบแล้วกันนะ <coughs> เล่นแบบชิวๆไปแล้วกัน
อ่ะ
อ่ะรีรีรีมาใหม่เลยรีมาใหม่เลยเอ้ยเดี๋ยว
เอา ทำไมแบบนี้ตลอดเลย
แป๊บนึงนะ เอ้ยสนใจ obsidian ปะเอา obsidian เลยปะ
ได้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 
มา
เราหมดเราหมด
เล่นแผน เล่น <laughs> มันเหลี่ยมสักหน่อยละกัน เอ้ยใครมาเปล่าฝากฝากดูให้หน่อย ใครมาบอกด้วย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฮ่าฮ่า เตียงเตียงต้องอึดซะหน่อย
นี่อยู่เลย
ใส่ไปเลย obsidian อะ วางผิดแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
เฮ้ยไม่น่ารีบเลย
แดงมา
ว่ายตก
มันยังไม่มาใช่ไหมหรือว่ามันมาแล้ว
มา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้แล้วได้แล้วค่าได้อยู่ค่าได้อยู่
โอเคหมดละ แดงหมดแล้วใช่ไหมสวย
เอาตก
ก่อนหนังหน้าค่าจังเลย
อ่าขวาแดง
วิตีไม่ถึง แดงมาอีกเยี่ยม
อ่ะเอา แต่
อ่ะ
เรียบร้อยตาย
พี่ดาดูสิ
หลุดอีกแล้วเหรอ
โอ้
หลุดอีกแล้ว
อ่า เอ้ยแดงมาแดงมา
ได้ตอบตอนนี้เรา ไม่ใช่เวอร์ชันปกติ
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
เออ
อ่ะเผลอล่วงตาม
อุ้ย
เปลี่ยนชุดเกราะเลยไหม
อัพเลยอัพเลย ถ้า emerald เหลือก็เอาไปซื้อเกราะเพชรเลยก็ได้ เพราะว่า รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ emerald drop ไวใช่ drop ไวมาก แป๊บหนึ่งตอนนี้เกาะพวกเราโพเท่าไหร่โพหนึ่งเหรอโอเคเดี๋ยวค่อยฟาร์ม เอ้ยแดงมายึดกลางแล้ว
นี่มันโอ้ตกตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้แม่นะ
สีแดง
ระวังระวัง
พี่แดงมาบ้าง แดงยังไม่มาเพราะมันยังไม่มีขึ้นเลย
เออว่าแต่กฎมีอะไรบ้างนะ มีใครรู้ปะ
ไม่น่าจะมีห้ามใช้แฮกห้ามใช้อ่าอะไรเนี่ย
แล้วมันมีกฎห้ามใช้น้ำยาป่ะเราเราลืมคิดไปเลย
ห้ามใช้มาโค ไม่มีไม่มีหรอก
โอเค ว่าลวง โอ้ตกใจคิดว่าแดงขุดเตียงเหลืองไปแล้ว
ว่า
เอ้ยเหลือสีเดียวโอ้ตายเฮ้ยแต่เตียงพวกเราเอาจริงๆทุกสีน่าจะมี
เห็นแค่รอบนอก
ob แหละเท่าที่คิดอะนะ
อะไรคือออฟอ่ะ
obsidian อะ
อ๋ออ๋ออ๋อ สกัดนั้นไม่อยู่สกัดนั้นไว้
<laughs>
ตาย
ไม่ได้อะเตียงเตียงโนนมีแต่คนอยู่อะ กลับดีกว่ากลับดีกว่า
อะ
เฮ้ยคิดออกแล้ว
เรามี
ขโมยเพชรดีกว่า
เรามีทีม
ที เอ็น ที เหรองั้นเน้นต่อสูงไว้อย่าให้อย่าให้สีแดงจับได้ เฮ้ยมีใครอยู่บ้านปะน่าจะมี
เขาเขายังอยู่บ้าน
โอเค
มันมีกระจก มันมีกระจก
โอ้ไม่นะ
แล้วก็มีมันมีกระจกแล้วข้างในมันก็มีแค่อ่า เขาเรียกว่าอะไร end stone ใช่
โอเคคือไม่มี obsidian ว่างั้นโอเค
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
คืออันนี้มันยากกว่าเบสบอลปกติเพราะทุกคนอยู่บ้านไม่รู้จะหาจังหวะขุดตอนไหน ถึงเวลาบุกสักสีหนึ่งแล้วเฮ้ยอีกห้านาทีเตียงจะแตกแล้วบุกก็ไม่น่าคุ้มไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเหลือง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 
โอ้โอ
แต่แต่มันชอบหลอย
เอาล่วง
เฮ้ยไปที่บ้านแล้วไปที่บ้านแล้วไปที่บ้านแล้วแล้ว
โอ้จบแล้ว กำลังเกิดกำลังเกิด
ออกไปโอ้ย
เตียงแตกเหรอ
ไม่ไม่น่าแตกนะ
ไม่
obsidian อ่ะ
ไม่ไม่
เออสวย
สีแดงมันชอบบุกอะบุกแบบรวมกันอะ
<laughs> ง่ายๆชอบบุกทุกสี ก็จริงพวกเราก็ทำอย่างนั้นได้นะแต่ตอนนี้ไม่คุ้มแล้ว เพราะว่าเวลาเหลือแค่สองนาที ยกเว้นบุกบุกไปยึดไปยึดตรงกลางอ่ะเออไปยึดตรงกลางปะจะได้เอาเอาดาบเพชรกันทุกคนเลยแล้วก็ยึดตรงกลางไม่ให้ใครมาไอ้เกือบล่วง ก็ได้อยู่นะ
ได้หมดอะ
อืม แต่ถ้ามา
เดี๋ยวเอา
มามาแค่สองคนปะล่ะมามากลางมายึดกลางสองคนอ่ะ เดี๋ยวดองดองเก็บไว้ ใครมาจะได้ฮิวเลย ดาบเพชรเกาะโพสาม มาสามคนอีกใครจะสู้ได้ เจอคน
มันมีอันนี้ไหม
ย่องเล่นเล่น
รัก ไม่มีดราก้อนบัฟ
อืมรู้สึกพี
งั้นเราค่อยฝากบ้านนี่นะ
วี พีไม่ลื่นเลย
โอเค
ได้แปด emerald อ่ะ เฮ้ยเจอคนซ่อน emerald โอ้มี emerald สิบสี่อ่ะ ใช้กันเหลือเฟือเลย
อู้สิบวิสุดท้าย
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
กลับบ้าน
ละ
อันตรายละ
ใครปา fireball ฝากบอกด้วยไม่งั้นเดี๋ยวตายโง่แน่เลย เจเตียงแตกทุกสี เวลาเก้านาที
เออ
จะบอกนะว่าตายอ๋อแล้วไป
อย่าตกตายนะไม่เอานะตกตายไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา แป๊บนึงนะอ่ะทุกคนเอาเอ็มเอา ender pearl ติดตัวกันเพื่อเผื่อตกตายแล้วก็หาวิธีปาเอานะ ถ้าปลารอดก็คือสวยถ้าปลาไม่รอดก็ตัวใครตัวมันประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเก็บของกันก่อน เดี๋ยวพวกเราจะเน้นยึดกลาง
เล่นที่กลาง
ใช่ต้องง่ายๆคือต้องมีของอะต้องมีพวกน้ำยาเสริม buff อะ ไม่งั้นสู้พวกคนอื่นไม่ได้แน่
มันอาจจะล่องหนมาก็ได้แล้วมันก็มาตกร่วง
มี golem ปลาเสริมนี้อ่า คือใน Hypixel golem สามารถมองเห็นคนล่องหนได้ไม่แน่อาจจะฆ่า ถ้ามี golem อยู่กลางสักตัวหนึ่งมาอาจจะชี้นำได้
สองตัวพอปะ
เออความจริงตัวเดียวก็พอแหละ เออสองตัวได้
เอาวางเลยไหมหรือยังเนาะยัง
แป๊บนึงนะ ก็รอรอทุกคนพร้อมมาทุกคนพร้อมเดี๋ยวไปด้วย อ้ายเหมือนลืมอะไรสักอย่างเลยแป๊บนึงนะทุกคนมีเพชรเท่าไหร่อ่ะ ในตัวหรือไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มี
โอเคงั้นไม่เป็นไร โอเคไปพร้อมกัน ขออย่างเดียวระวัง fireball นะอันนี้น่ากลัวสุดแล้วในในเกมเนี่ย ใครจะปามาตอนไหนก็ได้ ระวังนะ
ไป เรียนช้าๆนะ
ดูดีๆนะดูดีๆ
ตกไปตกไป
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนจะได้เห็นว่าใครล่องหนใครอะไรมา เอ้ยรู้แล้วว่าลืมอะไรลืมเอา fireball มาไม่เป็นไร
เรื่องอยู่บ้าน
เอาไว้ทีหลัง เอทุกสีอยู่บ้านปะช่วยช่วยกันดูหน่อยอันนึงนะดูกัน
ทุกสีเลยทุกสีเลย
ทุกสี
อุ้ย
เฮ้ย
ทุกสีพยายาม save
ตกใจหมด
ตัดทางปะ โดนตัดทางเหรอ
ตัดไม่เอาไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดยังกลับได้อยู่
โอเค ถ้าตัดทางเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างวิธีแก้ให้แป๊บนึงนะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
<laughs> นั่นแหละประสบการณ์ทั้งหมด
ตั้งเลยค่ะ
แป๊บนึงขอเก็บ emerald ก่อน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยว
อืม
ทางขวาทางเอาอ่ะคือมันจะออกจากเกมทุกคนนับคิวของแต่ละคนเอาไว้ด้วยนะ
อ่ะ โอเคโอเค
เอาไว้
ได้ได้ได้อ๋อคือเน้นเน้นเน้นค่าเหรอสวยแหละ
ไม่ไม่
อ้าวกันบ้านอย่างเดียวเลย
ตอนแรกอะถ้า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  อธิบายยังไงดีวะ
เอาเอาไงดีเดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าหมดเวลานับคิวแต่ถ้ายังไม่หมดเวลาก็ดูว่าทีมไหนทีมสุดท้ายที่ชนะ
อ๋อคือถ้าค่าหมดคืออ๋อถ้าเวลาหมดคือนับคิวเอาถ้าทีมไหนค่าเยอะสุดก็ชนะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่แต่ถ้าเวลายังไม่หมดแต่ว่าแบบทุกสีตายหมดแล้วเหลือแค่พวกเราก็เราก็ชนะ
โอเค อ๋อ ดูแล้วทุกสีน่าจะอยู่กันแหละเพราะว่าทุกสีเขาอยู่บ้านกันหมดและอีกอย่างคือพวกเราค่าไม่เยอะไงแพ้แน่เลย
ปลุก
ไม่เป็นไร
เหลืองเหลืองเหลืองน่าจะเป็นสีที่แบบปลุกแล้วโอเคสุดนะตอนนี้
จะเสี่ยงเหรอ กลับกลับไปเสริมของก่อนไหม
เสียง
ทุกคน
ของครบ
งั้นนั้นทุกคนรอรอกลางก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติม Ender เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปซื้อของเพิ่มให้ ถือ Ender Pearl รอเลย ไหนใครจะปา fireball มาดิ
นภัสอย่าตายแล้วนะนภัสนะอย่านะอย่า
อาพัดตกไป
มีคนมากลางมั้ง
เขายังอยู่กลางอยู่เลย
ดู ดูดีๆนะ ไม่รู้นะว่าจะฆ่าได้ไหมแต่จะลองเสี่ยงดูแล้วกันจะเสี่ยง
ที่มีคนตัดทางเหลือง
เสี่ยงดี
แดง
โอ้
ป่ะ
เล่นตัดทาง
ตกใจ อ่า
แดงมันเล่นตัดทาง
แดงเล่นตัดทาง
ถ้าเขาวิ่ง
แล้วพอเราเล่นอยู่เฉย
ยา
เฮ้ยเฮ้ย
ๆแป๊บนึงแค่แค่ลองหนมาดูเฉยๆว่ามันมีคนอยู่แถวนี้เปล่า
สุด
ทำไมเขาเงียบกันไง
ตกใจ
<laughs>
เอ้ยจะร้อยทำเอาจริงเหรอ Oh my god
นะ ไอ้เราก็เลยมันไม่มีเวลาหาย
ใช่เหรอ
ใช่
นับคิวเรารวมคิวไว้ด้วยโอ้
นับคิวแล้ว
พอได้แค่สองคิวเอง
อยากบุกเหลืองอ่ะ
อุ้ยเราเกือบตายทำไมทำไมทุกคนเขาเห็นเราล่องหนไว้ <laughs> เราว่าเราเล่นไม่เป็นแน่เลย เล่นในเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยคล่อง <laughs> วิ่งไปไหนก็มีคนเห็น ทุกคนทุกคนฆ่าฆ่าไปกี่ตัวทุกคนฆ่าไปกี่ตัว
ทำไมมันปาดเถื่อนจังเลยอ่ะ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โอ้
เฮ้ย
ชีวิต
แล้วอายอ่ะ
แล้ว
ได้แค่สองตัว
สอง ก
ทำไม็ทีมมันมันเถื่อนจังเลยอ่ะ
ยี่สิบหกคนก็น่าจะได้นะ
เข้ากลาง
โอ้ยไฟวอลโอ้โหฟ้าไป
สวยละ เอากลางใช่ไหมไม่
ตัดทาง
แล้วแต่คน
โอ้ยโอ้ย
ตัดทางกันเยอะอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเนโพกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ได้เปล่าเว้ยเดี๋ยวดูก่อน
อ๋อ กลับบ้านเนาะกลับบ้านก็ได้
ไฟวอล
แป๊บนึงขอกลับก่อนโอ้ย โอ้ดีนะไป
เฮ้ย
Ender Pearl ทันอุ้ยเกือบตาย
โอ้
<laughs> เกือบตายเพราะ Ender Pearl อย่างแรง ไม่นะแค่ Ender Pearl โง่ทำไมมันแรงจัง โอ้ไม่นะ เกือบตาย
มันบุกกลาง มันมีคนอยู่กลาง
อืมใคร
เหลืองเหลืองเหลืองเหมือนมันจะมากลาง
ระวังนะ <laughs> เวลาแค่สองนี่เองไม่กี่นาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอซื้อไฟวอลก่อน
ถ้าพวกเราแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกดูดูแล score kill พวกเราไม่น่าไหว
ไอดี
อุ้ยติด bug ตกใจคิดว่าตาย
โอ้โอ้ยมันมีธนู
ใครใครใคร
มันมีธนู
ระวังระวัง
แดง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 มีธนู เนี่ยไอ้นั่นก็เลยไม่หายนะเนี่ย
นั่นสิอยู่นานเหมือนกันนะ เจทางเคลียร์ มีเวลาแค่สี่สิบวิเองทำอะไรไม่ได้ละ
เหลืองมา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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวฆ่าให้
วาง
เรียบร้อยตายหนึ่ง
เอ้ยนั่นใครนะ
ไปละไปบุกบุกบุกละบุกละ
สวย
สีแดงอยู่บ้านเต็มเลย
เอ้ยเห็นตัวล่องหนเห็นตัวล่องหน ไอ้หายละ สวยเหลืองหมดเหลืองหมด เอ้ยระวังตายระวังตายสวย สวย เอ้ยก็เล่นเก่งกันอยู่นะ หมดสี่
ไม่ไม่หรอกอุ้ยโอ้ obsidian
<laughs> โอซีดีโอ้โหกี่ชั้นเนี่ยสองชั้นโอเคจบ เออไม่น่าเกี่ยว อ๋ออันนี้อันนี้นับนับแค่นี้กลับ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 
ที่หนึ่ง
กลับกลับ
มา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 
น่ะ
ใครชนะ
นับคิวคิว
คือขึ้นมาบอก
นับคิวกันใช่ไหมนับคิว
คิวทีมเรา
คือขึ้น
กันใช่ไหม
ที่หนึ่งนะ
มาบอกตอนเนี่ย
เอ็ม เอ็กซ์ แซด
เมื่อกี้
ไม่ เอ็มเอส
M เดี๋ยวนะ
เราเข้าไปสองคนปะ
ตายไปแล้ว เอ็ม เอสตาย
เข้าไปสองคนก็น่าจะสิบสี่
เอ็ม เอส ตาย เอ็มเอสตายหมดแล้ว
แม็กสิบสี่ไอดิน
เอ็ม เอ็กซ์ แซด ตายก็คือได้ที่สุดท้าย อันนี้อันนี้คือได้ที่สุดท้ายของมินิเกมนี้ก่อน เดี๋ยวมาอันนี้กันอีกทีว่า จะเอาอีกเกมหรือพอ ถามก่อนเลย
เกมปะ
อยากได้อีกเกมหรือว่าพอ
ที่หนึ่งสามแต้มที่สองหนึ่งแต้ม
แล้วแต่ทุกคน แล้วแต่ความคิดทุกคน
อันนี้อันนี้ถามทุกคนก่อน แล้วแต่
แล้วแต่ครับแล้วแต่
จะไม่ได้จะเอาจะเอาอีกเกมหรือว่าจะพอ อันนี้คือถามทุกคนเลย
แล้วแต่
คิดก่อน ทุกคนว่าไง
ได้หมดนะ
ได้หมดได้หมดเหมือนกัน
ได้หมดครับได้หมด
จะจะพอหรือว่าจะไปต่อก็ได้
ได้หมดได้หมดเหรอ
อ่าถาม
เออ
งั้น
ถามทีม M X